เขากำลังคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณ The Emperor The Fool หนึ่งเหรียญ ราชินีถือถ้วย หนึ่งไม้เท้า หกไม้เท้า จากที่แต่ก่อนหน้านี้ คุณอาจจะเคยเห็นเขาในแบบที่เขานิ่ง ดูขรึม ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา ไม่ค่อยแสดงออกในความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณได้รับรู้ เก็บอาการ จนคุณแทบจะเดาทางไม่ออกเลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเรา เขาจะเอาไงต่อ ถ้าดูจากภายนอกเขาเหมือนไม่คิด และไม่รู้สึกอะไร ชวนให้คุณต้องสงสัยอยู่เสมอมา แต่ความคิดภายในใจของเขา สิ่งที่เขากำลังคิดอยู่เกี่ยวกับคุณก็คือ เขาอยากที่จะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันกับคุณ เริ่มต้นสานสัมพันธ์แบบไม่อยากที่จะใช้เหตุผลมาเป็นข้อจำกัดในการสานสัมพันธ์ต่อ และถ้าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์อาจจะเคยนิ่งเงียบหรือไม่พัฒนา ตอนนี้เขาอยากที่จะขอโอกาสกับคุณอีกครั้ง ขอโอกาสเพื่อให้ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เพราะความในใจที่เขายังรู้สึกกับคุณเสมอมาก็คือ ความรัก และทุกครั้งที่เขานึกถึงคุณ เขาก็ยังคงรู้สึกถึงความรัก ความอบอุ่น ความอ่อนโยน ความสบายใจที่คุณได้ให้กับเขาเสมอมา และคุณก็เป็นความสุขภายในใจของเขา คุณเป็นสิ่งที่ดีๆในชีวิตที่เขาอยากจะขอโอกาส ขอโอกาสที่จะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันต่อ ตอนนี้เขาคิดอยากที่จะเดินทางมาพบมาเจอกันกับคุณ อยากมาหา อยากมามอบสิ่งที่ดีๆ หรือสิ่งที่เขาคิดว่ามันมีคุณค่าต่อคุณ และในเวลานี้เขาก็หวังว่าคุณจะยังคงรอเขาอยู่